อันนี้โอ้โห นิ่มเช่นกันเลย มีประโยชน์แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ใส่น้ำที่หุงตามปกติเลยค่ะ แช่ถั่วลงไป
สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับวิธีการหุงข้าวธัญพืช ข้าวจากถั่ว 5 สี มีประโยชน์มากเลยค่ะ วิธีแช่ถั่วยังไงให้นุ่มไวนะคะ มีเคล็ดลับง่ายๆ เมนูให้โปรตีนสูง มาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นถั่ว 5 ชนิดนะคะ เริ่มแรกเลยก็จะเป็นถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วอย่างนี้คือสีขาวก็คือถั่วขาว แล้วก็ถั่วแดงนะคะ อันนี้สุดท้ายถั่วดำ ก่อนอื่นเลยเจ๊ปานจะเอาถั่วมาแช่น้ำก่อนนะคะ แต่ไม่ได้เป็นการแช่ธรรมดา ถั่วทั้งหมดนี้ 5 สี เจ๊ปานใช้ประมาณอย่างละ 1 ช้อนโต๊ะ เพื่อนๆจะใช้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ และวิธีที่จะทำให้ถั่วนุ่มไวแช่น้ำไม่ต้องนานนะคะ เจ๊ปานจะใช้เบกกิ้งโซดาปลายช้อน หรือประมาณสัก 1 ช้อนชานะคะ ผสมลงไปในน้ำสะอาดน้ำเปล่าแบบนี้ แล้วก็ละลายให้เขาละลายก่อนนะคะ จากนั้นก็จะแช่ถั่วลงไป เบกกิ้งโซดาจะเป็นตัวช่วยทำให้ถั่วเนี่ยเขานุ่มไวค่ะ อันนี้เราก็แช่ไว้สักประมาณ 10 นาที ข้าวที่จะหุงวันนี้เจ๊ปานใช้ข้าวกล้องหอมมะลิแบบนี้นะคะ เจ๊ปานก็ใช้ 2 ถ้วยตวง เราก็นำมาล้างน้ำทำความสะอาดตามปกติเลยค่ะเพื่อนๆ สัก 2-3 รอบนะคะ แช่เบกกิ้งโซดาครบ 10 นาทีแล้วนะคะ ตัวเมล็ดของถั่วเนี่ยเขาก็จะฟีบๆบีบๆแบบนี้หน่อย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอามาล้างน้ำทำความสะอาดก่อนนะคะ สัก 2 รอบค่ะ เท่านี้ก็พร้อมสำหรับการหุงข้าวแล้วนะคะ ข้าวธัญพืชของเราประกอบไปด้วยข้าวกล้อง เพื่อนๆจะใช้ข้าวขาวหรือข้าวเสาไห้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่ว 5 สีที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำที่หุงตามปกติเลยค่ะ ข้าวกล้องเขาก็จะใช้น้ำมากกว่าข้าวขาวเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ เจ๊ปานก็ใส่แบบหุงข้าวกล้องปกติเลยค่ะ เท่านี้ก็ปิดฝาพร้อมหุงเลยค่ะ หุงแป๊บเดียวก็ได้ข้าวสุกสวยน่ากินแล้วค่ะ โอ้โห ถั่วธัญพืชแบบ แน่นหม้อเลย มีประโยชน์แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เจ๊ปานอยากจะตักให้ดูเลยค่ะ เรามาดูไอตัวเม็ดถั่วนะคะว่าเขาเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นเม็ดถั่วแดง เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ นุ่มมาก คือแบบว่า มันนุ่มมากแล้วมันก็แบบว่าเราทานกับข้าวนี่อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊ปานจะขอบี้เม็ดถั่วดำหน่อยนะคะ อันนี้ โอ้โห นิ่มเช่นกันเลย ถั่วเขียวหรือถั่วอื่นๆไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ เพราะว่าถั่วแดงถั่วดำส่วนมากเขาจะนิ่มยาก สูตรนี้เราจะได้ข้าวที่นุ่มอร่อย เป็นข้าวธัญพืชที่มีประโยชน์ด้วยค่ะ และสำหรับคนที่อยากทานข้าวต้มสูตรธัญพืชนะคะ ไม่ต้องเอาข้าวดิบๆไปต้มไปหุงให้ลำบากนะคะ เราเอาข้าวที่เราเอาไปหุงเมื่อกี้นะคะ เป็นข้าวสวยธัญพืชที่เราใส่ถั่วเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอามาใช้วิธีนี้ค่ะเพื่อนๆ เราจะใช้วิธีง่ายๆเลยค่ะ เป็นวิธีทางลัด เพราะเราทานไม่เยอะนะคะ ในกรณีที่ทานข้าวต้ม เราก็เปิดแก๊สนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำต้ม ปริมาณน้ำมากน้อยตามชอบนะคะ ปิดฝารอน้ำเดือด
เมื่อน้ำเดือดร้อนแล้วใส่ข้าวลงไปแล้วปิดฝาปิดแก๊สได้เลยค่ะ รอให้ข้าวร้อนระอุ 5 นาทีนะคะ แค่นี้ก็จะได้ข้าวที่เราเอามาทานเป็นข้าวต้ม อร่อยมากเลยค่ะ หากับข้าวเป็นข้าวต้มกุ้ยได้เลยนะคะ ได้ประโยชน์จากข้าว แล้วก็ได้ประโยชน์จากถั่วด้วยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูทำง่ายมีประโยชน์ ทานข้าวธัญพืชกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสวยหรือข้าวต้มนะคะ ใช้วิธีนี้เจ๊ปานขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ